มาแต่งหน้าโทนชมพูพีชภาษาพิโลก
เอาละ
Makeup Talk วันนี้ก็จะมาพูดภาษาถิ่นเนาะนะ
นี่
ผิวก่อนลงรองพื้นจะมาบอกวิธีลงรองพื้นกลบรอยดำให้ตอนแรกเธอต้องใช้รองพื้นสีเข้มๆแล้วก็เอาฟองน้ำไปชุบน้ำบิดให้มาค่อยๆกดเฉพาะจุดแบบนี้เนาะอันที่มันเป็นแบบสีเข้มแล้วเธอก็ใช้รองพื้นเลือกสีที่มันเข้ากับผิวกี้คือชี้เส้นเลือดเวลาพวกเธอไปซื้อรองพื้น Maybelline เขาจะมีชาร์ตสีให้เลือกสีเส้นเลือดตรงข้อมือจะบอก
นี่ ขั้น เข้ม เสร็จ ผิว คือ เมนะ ดู มัน
undertone ว่าโทนไหนควรใช้สีอะไรเงี้ยจะทำให้ได้สีรองพื้นที่เวลาเกลี่ยมันก็จะเนียนหน้าไม่ลอยไม่เทาตอนเกลี่ยแค่ต้องหน้าแก้มก่อนหน้าแล้วก็เอาที่มันติดฟองน้ำมามากดที่หลังจะได้เลี่ยงการเป็นริ้วเสร็จแล้วก็ให้เอาคอนซีลเลอร์ที่มันสว่างกว่าลงตามในมันจะช่วยให้หน้าเราดูมีมิติพวกเธอจะเกลี่ยรอให้มันเสร็จสัก
ผิว มัน ตก ไอ นะ ผักอย่าพูด มัน สี ผิว คลิปเลย ก่อน รอ เซตแค่แป๊บเดียวนะ
ประมาณสองวิก็ใช้ฟองน้ำกดต่อไปเลย
เนี่ยเธอเห็นมั้ย
ว่าหน้ามันดู bright ดูมีมิติเลยแต่พวกเธอยังไม่ต้องลงไฮไลท์นี่แค่ขั้นตอนผิวเหนื่อยเนาะก่อนจะได้ออกจากบ้านมาต่อกันที่แต่งตาแก้มบอกเคล็ดลับแบบวิธีไวๆเวลาจะไปออกเดทกับผู้ชายนี่จ้าเขาก็จะใช้ลิป
มัน ตั้ง อัน นะ มา นี่บอก เว นี่
Maybelline รุ่นนี้คือติดทนมากไปเลยตาแก้มปากสันจมูกไปต้องระวังมือลงแค่ทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไม่งั้นหน้าแดงเป็นตุดลิงเลยแล้วแล้วก็ใช้แปรง
ด้วย ลง แม่ เสร็จ
blend ช่วยแล้วก็ลงใต้ตาแบบนี้ด้วยยังไม่ต่อด้วย
จบ
blush on นี่เป็นสีพีสีนี้คือสวยมากสีเบอร์สิสี
อัน พวกเธอ สี่ ว่า
Brave ขึ้นชื่อไว้ให้ก็ปัดหน้าแก้มทับรอยเดิมไปเลยใกล้เสร็จแล้วมาเขียนคิ้วเป็นที่เขียนคิ้วแบบใหม่ของ
เอา นี่
Maybelline เป็นปากกาวาดเส้นแล้วก็มีที่ล็อกคิ้วในตัวเลยไม่มีขนคิ้วลองไปใช้ดูนี่นี่มาสคาร่าตัวนี้คือติดทนมีนักเรียนในคอแต่งหน้าใช้ตัวไหนดีไม่เลอะไม่แผ่นดำตัวนี้เลยพอเสร็จแล้วก็มาเติมไฮไลท์ก็ไม่ได้ลง
เข้า คิว ใครเลย มีเด้อ มาก ค่ะ แพ้ได้ พอ ไฮไลท์
detail อะไรตามคลิปเลยเด้อ
มา ทาดาเสร็จแล้วล่ะ
เอาจริงลุคที่มันแต่งตามไม่ยากเลยใช้เครื่องสำอางแค่ไม่พอได้ลุควันว่ารู้พวกเธอฟังรู้เรื่องคิดว่ามันฟังไม่ยากนะภาษาถิ่นบ้านฉันอยากได้ลุคไหนให้แชร์ที่คอมเมนต์ไว้เลยเจอกัน
ใช้ กี่ชิ้น แต่ไม่ ปะนะ นะ อยาก อะไร หัดหน้า
Makeup Talk